สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ริศอยู่ที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะ ซอยพิบูลวัฒนาห้าค่ะ ตรงนี้เป็นสุดตลาดนะคะ คือซอยพิบูลวัฒนาเก้าค่ะ ริศจะพาเพื่อนๆเดินดูตลาดนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ วันที่ริศมานี่ก็เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นฟู้ดคอร์ทนะคะ ริศอยู่ด้านท้ายตลาดค่ะ ตอนนี้ ก็เดินไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะ ก็จะออกถนนพระรามหกค่ะ ซอยพิบูลวัฒนาห้านะคะ ที่นี่ก็จะเป็นพวกของกินนะคะ ของใช้เสื้อผ้า แล้วก็ ของเบตเตอร์เลดอะค่ะ มีหลากหลายนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเบเกอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สามห้าถูกกว่ากระเป๋าผ้าเย็บเขาอีกอ่ะ พันห้าพี่
มีกระเป๋าตุ้มหูนะคะ อ c เซสซอรี่นะคะ ผู้หญิง มาตลาดนี้เสียตังค์แน่นอนนะคะเพื่อนๆ หมูกรอบไผ่นะคะ ร้านนี้ ข้าวซอยคุณนวลนะคะ ข้าวซอยน้ำเงี้ยวคุณนวลร้านนี้ ร้านประจำนะคะ เจ้าเก่า เพื่อนๆร้านขนมเปี๊ยะปิ้งทออร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านนี้ริศมีคลิปนะคะ เป็นขนมเปี๊ยะปิ้งอร่อยมากค่ะ หน้าร้านอยู่ตลาดอตกนะคะ วันศุกร์จะอยู่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดไส้นะคะ ไส้หวานน้อยค่ะ แล้วก็แป้งบางกรอบอร่อย ชาโคก็อร่อยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงนะคะ เจ้าประจำนะคะ เก่าแก่นะคะ อยู่ตรงเนี้ย
ใส่หมูสับค่ะ แม่ครับแมวออเดอร์ จำได้สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆ คุณหน่อยนะคะ ขนมไทย ร้านนี้ขนมไทยน่ากินมากเลย สวัสดีค่ะ คุณหน่อยนะคะ มีขนมถ้วย เกาลักญี่ปุ่นค่ะ ขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดเจ้าเก่าค่ะ สิงห์บุรีนะคะ ของดีเมืองสิงห์เพื่อนๆร้านนี้อร่อย ขนมถ้วยฟูจะไม่มีกลิ่นนมแมวนะคะ หอม นี่ขนมถ้วยฟูแม่ประเสริฐค่ะ สวัสดีนะคะ นี่เพื่อนๆดูสีขนมถ้วยฟูนะคะ สีดำ เป็นแบบดั้งเดิมเลยนะคะ เคี่ยว ใช้การเคี่ยวน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีขนมตาลด้วย ร้านนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ หนูเอากล่องหนึ่ง <laughs> อยากกิน อันนี้ค่ะ เอารวมกัน เหมือนกันไหมคะเนี่ย พวกสีสีสวยๆอย่างเงี้ย จะต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้เป็นถ้วยฟูโบราณพี่
เป็นแบบโบราณเหรอ
ใช่พี่อันนี้เป็นขนมตาลพี่
อ๋อ งั้นเอาแบบถ้วยฟูโบราณ อยากกินอะไรอะ
คนเงี้ยนะแบบเวลาไปงานมีงานอะไรเงี้ยเขาจะใช้เครื่องตูนเนี่ยค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นพวกงานมงคลอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ สีสวยอะ อันนี้ตาลใช่ไหม เอาถ้วยฟูแล้วกันค่ะวันเนี้ย เท่าไหร่คะน้อง ไม่เอาค่ะลูก ไม่เอาไม่เอา ยังไงก็ไม่เอา เดี๋ยวจ่ายตังค์นะคะ ขายก่อน ขายก่อน เพื่อนๆร้านนี้ออกรายการนะคะ ครัวคุณต๋อย สี่สิบ เห็นละ <laughs> น้องเอาตังค่ะ ไม่เอานะ อ่า นี่แบงค์ใหม่ๆ แบงค์ใหม่ๆ ไม่เอาค่ะ <laughs> ไม่เอาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ขายดีนะคะ
แล้วพี่
ตลาดอยู่สะอาดไปไหม ไม่ได้ไปนะคะ อยู่ที่นี่วันวันศุกร์วันอะไรอีกนะ
วันศุกร์ครับพี่
วันศุกร์วันเดียวเหรอ ไปตลาดไหนอีกไหมอ่ะ
แล้วก็มีวัดแขกอะพี่วันพฤหัส
อ๋อ วัดแขกพฤหัสนะ เพื่อนๆ แวะอุดหนุนกันได้นะคะ ขนมอร่อยนะร้านเนี้ย มีขนมถ้วยโบราณด้วยค่ะ
เอาไปชิมไหมพี่
ไม่เอาค่ะ <laughs> หวานเกินแล้วตอนนี้พี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับพี่สวัสดีครับ
เก็บก่อน ร้านร้านผักสดนะคะ พวกอาหารสดพวกนี้เยอะนะที่ตลาดเนี้ย มีทุกทุกอย่างอะค่ะ พวกผักผลไม้นะคะ ของสดของแห้งนะคะ ปลาเปออะไรพวกนี้มีหมดนะ แวะมาได้นะคะเพื่อนๆเป็นตลาดน่าเดินอะตลาดเนี้ย ตรงนี้เป็นหลังกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะมีกรมงบประมาณแผ่นดิน กรมธนารักษ์นะคะ อยู่ อยู่ติดๆกันค่ะ เป็นหน่วยงานราชการทั้งนั้นเลยนะคะ ทะลุออกมาทางด้านหลังก็จะเป็นตลาดค่ะเพื่อนๆ กล้วยปิ้งโบราณนะคะ อยู่ตรงอ่าท็อปเดลี่ค่ะเพื่อนๆร้านเก่าแล้วนะคะ เจ้าเก่าค่ะเจ้านี้ หอมกระเทียมปลาทูนะคะ เนี่ยมีนะคะ อยู่ตรงนี้ ซอยพิบูลวัฒนาสามค่ะ อยู่ตรงท็อปเดลี่นะคะ ของกินเยอะนะคะ ของกินเพียบเลย ผัดไทยฮ่องเต้ยี่สิบบาท เพื่อนๆกระเพาะปลาเจ้านี้ลิเคยกิน เคยมีคลิปกระเพาะปลาคุณหญิง อร่อยค่ะ ถั่วแปบนะคะ ไก่อบโอ่งนะคะ ชื่อร้านโอเคนะคะ หมูไก่อบโอ่งร้านนี้มีบริการสั่งทาง Delivery ด้วยนะคะ ถ้าเป็น ไลน์ แมน นี่ก็ สามารถใช้สิทธิ์นะคะอ่าเราชนะใช้สิทธิ์โครงการของรัฐได้นะคะ สแกนจ่ายได้ เป็นเจ้าขายดีค่ะ ร้านเนี้ย มาประจำที่นี่วันศุกร์นะคะ ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังค่ะ ร้านนี้ริบมีคลิปนะคะเพื่อนๆ โหคอหมูน่ากินจังเลยค่ะ คอหมูนี่ขีดละเท่าไหร่นะคะ ร้อนๆเลย ขาหมูสวนภูค่ะเพื่อนๆวันนี้แดดดีจังเลย แซนดี้นะคะ แซนดี้กลับมาขายแล้วค่ะ ปลาซาบะแซลมอนไร้ก้างนะคะ เนี่ยที่นี่เขาจะสลับกันเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีโซนนะ ของกินของใช้เสื้อผ้า สลับไปสลับมาอยู่นี้เนี่ยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านหน้ากากค่ะ
ข้าวอ่าข้าวผัด ข้าวผัดไส้กรอก
ยำไก่แซ่บนะคะก๋วยจับยวน นัชพรขนมปักกิ่ม อันนี้เป็นหอยนะคะ หอยนางรมค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะเพื่อนๆที่ริศมา
เนื้อย่างโคขุนเลยค่ะ
ขนมจีนหอมจัง อ้อมนะคะอ๋อเนื้อย่างโคขุนค่ะร้านนี้สิบบาทค่ะ ไม้ละสิบบาท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่นุ่มๆเลยเนื้อติดมันนะคะสวัสดีนะคะ ไปตลาดพัดพงอยู่ไหมตอนนี้
ไปค่ะ
ตลาดพัดพงวันอะไรอะคะ
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธนะคะวันศุกร์ก็กระทรวงการคลัง เพื่อนๆแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ เบอร์โทรร้านนี้นะคะศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สามค่ะเผื่อสั่งนะคะออกงานนอกสถานที่นะ ติดมันร้อนๆเลยนะคะ น้ำจิ้มทำเองค่ะแบบเสด็จสะเดา ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆร้านนี้ร้านอร่อยค่ะ The Lip นะคะ The Lip Barbecue ค่ะ ร้านนี้ลิก็เคยทำคลิปไปแล้วนี่อร่อยจริงๆนะคะ มีซี่โครงหมูนะคะแล้วก็มีไก่ค่ะเพื่อนๆราดข้าวนะคะโหกินเพลินมากค่ะ ตัวไก่ก็นุ่มนะคะนุ่มมากเลยร้านเนี้ย ร้านนี้ออกงานนอกสถานที่นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สาม หกค่ะ โหร้อน อืมปลาหวานนะคะปลาหวานโบราณโบราณ
แกะดูที่ได้เยอะหรอตัว มันเบามากแกะแกะตัวแล้วมันเยอะ
ปลาส้มไร้ก้าง วันนี้แดดเปรี้ยงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ
วันเสาร์ถ้าวันเสาร์นี่ไปเจอกันที่ตรงหน้าตึก เอส เอ็ม นะคะพญาไทสองค่ะเพื่อนๆ ตรงข้ามททบห้าร้านนี้อร่อยนะคะปลาส้มปลาส้มอร่อยมากเลยค่ะ วันศุกร์ก็เจอกันตลาดนัดหลังกระทรวงนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะเพื่อนๆ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ค่ะ เห็นชัดไหมเพราะว่าแดดเปรี้ยงเลยนะคะวันนี้
ปลาหวาน
อ่าวันนี้ปลาหวานเมื่อกี้พี่ถ่ายแล้วปลาหวานร้านเดียวกันค่ะปลาหวานเนี่ย เนี่ยที่เทที่น้องบอกว่ากองเยอะๆใช่ไหม
ใช่
เยอะนะคะแล้วก็น่ากินมาก
วันนี้ร้านจะใหญ่หน่อย
อ่าร้านยาวใหญ่เลย มาพร้อมแดดเลยพี่
อย่าเอาขวดมานะคะ
ไม่เอาค่ะแต่บ่ายๆนี่ไม่แน่ใจนะขายหมดแล้วนะตอนนั้น ตอนนี้มีน้ำพริกด้วยนะคะ ตอนนี้มีแดดไม่เป็นไร อย่าเอาฝนมาใช่ไหม เชิญค่ะ เนี่ยกินข้าวคล่องคอเพื่อน ไปก่อนนะคะ ลุงทิพย์นะคะโหแดดสุดยอด แดดสุดยอดเลย อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวหมูลุงทิพย์นะคะหมูสวรรค์นครปฐมค่ะ ฉ่ำๆน่ากินมากเลย
หมูหวานหมูเค็ม
รับจัดชุดข้าวเหนียวด้วย เพื่อนๆนี้เบอร์โทรนะคะจัดชุดข้าวเหนียว โหแดด พร้อมจะทำลาย ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นเห็ดค่ะ เพื่อนๆร้านนี้เป็นร้านเส้นก๋วยจั๊บยวนนะคะแล้วก็เป็นพวกหมูยออุบลค่ะกุนเชียงอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีหลายยี่ห้อนะคะแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะมาวันศุกร์ค่ะ ชื่อร้านคุณโอนะคะ พี่คะขอบคุณนะคะ หน่อไม้สดต้มใบยะนางแล้วก็น้ำพริกนะคะเพื่อนๆร้านนี้แซ่บนะ ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านประจำนะคะคือขายทุกวันนะคะ ก็มีหมูทอดนะคะมีโดนัท อืมของสดก็มีอ่ะ ร้านนี้เป็นร้านไส้กรอกนะคะเนี่ย แฮมเบคอน ปลาต้องโกเกียวค่ะ สยามนะคะ สยามปลาต้องโกเกียวค่ะเพื่อนๆ อันนี้ขายดีนะคะ ทอดไม่ทันอ่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย ลุงกับป้าจ๋าวันนี้แดดดีมากเลย <laughs> ลุงรวยนะคะวาฟเฟิลไส้ทะลักค่ะ เขาดินนะคะตำนานเขาดินร้านนี้ร้านนี้สอนสูตรนะคะเพื่อนๆ หอมเลย <laughs> แดดเปรี้ยงเลยอ่ะป้า ก็แวะมาอุดหนุนคุณลุงกับคุณป้าได้นะคะ ขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะ เจ้าประจำค่ะร้านเนี้ย ทำไมนั่งหงอยกันเลย <laughs> ร้าน ฮะ เหมือนกันหมดค่ะ เป็นหมด น้ำตาลสด เอาสองขวดค่ะ กลับบ้าน เพื่อนๆร้านนี้นะคะ โคตรน้ำตาลสดร้านนี้โคตรอร่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าโคตรอร่อยนะคะ หอม หอมมาก ใส่ใส่ขวดยังไม่ต้องเปิดนะคะ สองขวดค่ะ หอมมันค่ะ ไม่ไม่หวานแหลมนะคะ เท่าไหร่คะ เพื่อนๆเบอร์โทรร้านนี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่เก้าสองหก ค่ะ เข้าไปดูในเพจได้นะคะ ตามได้ว่าไปตลาดไหนนะคะ ร้านโคตรน้ำตาลสดค่ะ อยากเปิดกระดกกินมากเลยนะตอนนี้ <laughs> มันร้อนมากอะวันนี้
ร้อนอากาศมันร้อน ตาลสดไหมคะ
ป้าจ๋าหนูไปก่อน
อยู่ล่างป้ายา
สวัสดีค่ะ ร้านลาบทอดป้าชื่นนะคะ ไม่ลืมนะคะลาบทอดเจ้าอร่อยนะคะ ขายปลีกขายส่งด้วย เบอร์โทรชัดๆเลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า หก เจ็ด สี่ หก สี่ นะคะ ลาบทอดป้าชื่นอร่อยค่ะเพื่อนๆแซ่บเสด็จ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากอ่าทอดขายหรืออะไรโทรมาสอบถามได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเนาะค่ะ
ไม่เอาค่ะป้าหนูทานไม่หมด <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้หนูมาอุดหนุน ร้าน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 ทลาบทอดป้าชื่นนะคะ มาวันอะไรคะวันศุกร์ไหม
จันทร์พุธศุกร์จะอยู่ที่
จันทร์พุธศุกร์
หลังกระทรวงการคลังค่ะ
จันทร์พุธศุกร์หลังกระทรวงการคลังวันอื่นไปไหนอีกไหม
อังคารกับพฤหัสอยู่รัชดาซอยสี่ค่ะ
อังคารพฤหัสอยู่รัชดาซอยสี่นะคะ แวะอุดหนุนกันได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ข้างในเป็นร้านหมูทอดโคตรอร่อยค่ะ ร้านนี้เป็นแฟรนไชส์นะคะ โคตรอร่อยอยู่แล้วนะร้านเนี้ย ร้านนี้ <laughs> ร้านนี้ยังไงก็อร่อยนะคะ กินกับข้าวเพลินมาก กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้ค่ะ ขายเป็นขายทั้งแบบสุกแล้วก็แบบแบบดิบนะคะ จัดชุดข้าวเหนียวได้นะคะ
เอาห้าสิบบาท แตงกวาเพิ่มผักไปใบอะไรมั่งมีโหระพา
ลุงโรเต้าหู้ทอดค่ะร้านเนี้ย เต้าหู้ทอดเจ้าอร่อยนะคะ มีกวางเชียงด้วย ของกินเยอะค่ะตลาดนี้ของกินเยอะมาก อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ มีทั้งแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวค่ะ แบบสุกชุดละสี่สิบแบบดิบโลละสองร้อยนะคะ อืมร้านข้างๆนะคะการ์ตูนคอฟฟี่ค่ะเพื่อนๆหอมมากเลยชงน้ำแดงนะคะ สวัสดีค่ะร้านนะคะข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ เออวันนี้ร้านนี้ไม่มีส้มตำ ไก่ย่างนะคะปลาดุก ตับนะคะร้านนี้อร่อยอ่ะปรุงรสอร่อยมากเลย เคยกินแล้วนะคะมีคลิปด้วยปลาดุกนี่เนื้อเนื้อแน่นๆเนื้อเนื้อเนื้อฟูๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อยู่ติดกันนะคะกับร้านน้ำอ้อยน้ำอ้อยคั้นสดนะคะ กินตอนอากาศร้อนๆชื่นใจนะคะ ร้านนี้เป็นร้านกุยช่ายนะคะร้านลูกเล็กนะคะแล้วก็มีลูกตาลลอยแก้วด้วย ออกแล้วค่ะเพื่อนๆออกถนนเส้นพระรามหกแล้วนะคะ ตลาดเนี้ย เป็นตลาดใหญ่นะคะเดินเดินทีนึงนี่ประมาณ เกือบสองชั่วโมงได้ค่ะเพื่อนๆถ้าเดินเอา ทั่วๆนะคะชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเนี่ย เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวริศปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะ จะออกข้างนอกแล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ออกแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาทะลุออกเส้นซอยพิบูลวัฒนาห้านะคะ ถนนพระรามหกค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะ ซ้ายมือไปก็จะเป็นแยกตึกชัยค่ะ โรงพยาบาลรามานะคะ